ระฆังที่สถานีสั่นดังเป็นสัญญาณบอกว่า รถไฟขบวนนี้กำลังจะออกจากชานชาลาแล้วครับ การจากลาครั้งนี้เกิดขึ้นแบบไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจ รถไฟที่อยู่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานมากกว่า สิบ ปี
เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม
จะไปแล้วเหรอ
ใช่ พักอยู่นี่นานพอแล้ว ถึงเวลาต้องลากันแล้วล่ะ คงเหงาละสิ
อ่ามันก็เหงาอยู่หรอกนะ แต่ว่าฉันไม่ร้องขอให้นายพาไปด้วยหรอก ฉันจะเป็นโจรสลัดให้ได้ด้วยตัวของฉันเองเลย
เด้อไงฉันก็ไม่มีทางพาไปด้วยหรอก อย่างนายเนี่ยน่าจะเป็นโจรสลัด
ขอมอบบทเพลงนี้ให้กับช่วงเวลาและผู้คนมากมาย ที่มีความหมายกับชีวิตของเราเสมอมา และตลอดไปนะครับ ไปนะครับ
บ่เลิกนะค่ะมันมีน่ะ
แม่ถ้าว่าคันแทนาแม่ขาดแม่ไม่โทษพวกหนูใช่ไหม
ใช่เอาไปเลยเอาไปเลยบอกให้มันขาดเลย
ให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันดีๆให้ไปถึงปลายทางไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้ามาให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันดีๆให้ไปถึงปลายทางไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้ามาให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันดีๆให้ไปถึงปลายทางไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้าห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้า